สำหรับวันนี้มาติดตามวิกฤตฟองสบู่อสังหาริมทรัพย์ในประเทศจีน โดยนักวิเคราะห์ได้เปิดเผยข้อมูลที่น่าตกใจ โดยชี้ว่าอาจจะมีบริษัทอสังหาริมทรัพย์ในจีนกว่า 30 แห่งที่ผิดนัดชำระหนี้ โดยคิดรวมกันเป็นมูลค่ากว่า 1 ล้านล้านดอลลาร์ ซึ่งหลังจากเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้วงการอสังหาจีนสั่นสะเทือนจากการที่ Evergrande Group บริษัทอสังหายักษ์ใหญ่แห่งแดนมังกร ผิดนัดชำระหนี้เงินกู้ จนทำให้รัฐบาลจีนมีนโยบายการเข้ามาควบคุมการก่อหนี้ของภาคอสังหาริมทรัพย์ในประเทศ โดยนักวิเคราะห์อาวุโสจาก Autonomous Research หน่วยงานวิจัยได้ออกตัวเลขคาดการณ์ว่าจะมีบริษัทอสังหาถึงกว่า 30 แห่งที่ผิดนัดชำระหนี้คิดรวมเป็นมูลค่าถึง 1 ล้านล้านดอลลาร์ ซึ่งเขากล่าวว่าการผิดนัดชำระหนี้ของบริษัทอสังหาในตลาดอยู่เพียงแค่ช่วงเริ่มต้นเท่านั้น โดยสถานการณ์ต่างๆจะหนักหนาสาหัสมากขึ้น เมื่อธนาคารจะตีมูลค่าหลักประกันของบริษัทลดลง รวมทั้งการปรับโครงสร้างหนี้ของแต่ละบริษัทจะยิ่งกินเวลานาน ยิ่งไปกว่านั้นหนี้เสียก้อนโตที่คนซื้ออสังหาไปแล้ว เริ่มผ่อนไม่ไหวก็มีแนวโน้มมากขึ้น เนื่องจากอัตราการว่างงานในจีนที่สูงมากขึ้นนั่นเอง และความจริงในวันนี้คือภาคอสังหาไม่โตแล้ว และกำลังอยู่ในช่วงขาลง ซึ่งภาวะนี้ก็ยิ่งทำให้กระทบกับอุตสาหกรรมอื่นๆ ที่ต้องอาศัยพึ่งพากัน ไม่ว่าจะเป็นสินค้าตกแต่งบ้าน เฟอร์นิเจอร์ เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ก็จะมียอดขาย drop ตามไปด้วย รวมทั้งประชากรในจีนที่มีอัตราการเกิดน้อยลง ซึ่งประชากรกลุ่มวัยทำงาน คือลูกค้าหลักของภาคอสังหา โดยจากสถิติ คนกลุ่มนี้เคยมีมากที่สุดประมาณ 801 ล้านคนในปี 2015 และปัจจุบันนี้ลดลงมาเหลือเพียง 20 ล้านคน ซึ่งจากปัจจัยลบเหล่านี้ทำให้คาดการณ์ได้ว่ามีโอกาสที่จีนกำลังก้าวเดินเข้าสู่ยุคใหม่ที่อาจเห็นตัวเลขเติบโตทางเศรษฐกิจในระดับตัวเลขตัวเดียว และสำหรับในประเทศไทยนั้นตัวเลขเงินเฟ้อล่าสุดในเดือนมิถุนายนที่พุ่งสูงถึง 7.66% ทำนิวไฮต่อเนื่อง 13 ปี ค่าครองชีพของคนไทยนั้น นอกจากค่าน้ำมันที่พุ่งไม่หยุดยังมีรายจ่ายอื่นๆที่ปรับเพิ่มขึ้นอีกมากมาย โดยสถานการณ์เงินเฟ้อของไทยล่าสุดประจำเดือนมิถุนายน ปี 2565 สำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าได้แถลงข้อมูลการปรับตัวสูงขึ้นของเงินเฟ้อถึง 7.66% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้า โดยมีปัจจัยที่ผลักดันให้อัตราเงินเฟ้อสูงขึ้น หลักๆก็คือราคาพลังงานทั้งน้ำมันเชื้อเพลิง ค่าไฟฟ้าและก๊าซหุงต้ม โดยคุณรณรงค์ พูลพิพัฒน์ ผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้า เปิดเผยว่าดัชนีราคาผู้บริโภคของไทย หรือ CPI เดือนมิถุนายน ปี 2565 เท่ากับ 107.58 เมื่อเทียบกับเดือนพฤษภาคม ปี 2565 ที่ 106.62 เพิ่มขึ้นเล็กน้อยที่ 0.9% ชะลอตัวลงจากเดือนก่อนหน้าที่สูงขึ้นถึง 1.4% ส่งผลให้อัตราเงินเฟ้อทั่วไปอยู่ที่ 7.66% เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน โดยอย่างไรก็ตามข้อมูลชุดนี้ยังสะท้อนว่าแม้เงินเฟ้อจะปรับตัวสูง แต่ยังมีกลุ่มสินค้าที่มีราคาลดลงในช่วงเวลาเดียวกันอีกด้วย โดยราคาสินค้าที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญ ได้แก่สินค้าที่แบ่งออกเป็นกลุ่มดังต่อไปนี้ อันดับแรกคือกลุ่มพลังงาน มีอัตราการเติบโตของราคา 39.97% จึงส่งผลให้พลังงานมีสัดส่วนถึง 61.83% ของอัตราเงินเฟ้อในเดือนนี้ ทั้งนี้สินค้ากลุ่มพลังงานประกอบด้วยน้ำมันเชื้อเพลิงที่มีราคาเพิ่มขึ้น 39.45% ค่าไฟฟ้าเพิ่มขึ้น 45.41% และก๊าซหุงต้มราคาเพิ่มขึ้น 12.63% ถัดมากลุ่มที่ 2 คืออาหารและเครื่องดื่มไม่มีแอลกอฮอล์มีอัตราการเติบโตของราคา 6.42% จึงส่งผลให้กลุ่มอาหารมีสัดส่วน 34.27% ของอัตราเงินเฟ้อในเดือนนี้ เช่น เนื้อสุกร ไก่สด ไข่ไก่ และเครื่องประกอบอาหาร สาเหตุที่กลุ่มอาหารมีราคาเปลี่ยนแปลง เนื่องจากพลังงานเป็นต้นทุนแฝงในกระบวนการผลิตสินค้าอาหารทุกขั้นตอน ตลอดจนเป็นต้นทุนโลจิสติกส์และราคาวัตถุดิบทั้งหมด กลุ่มที่ 3 คือสินค้าอื่นๆ มีสัดส่วน 3.9% ของอัตราเงินเฟ้อในเดือนนี้ อาทิสิ่งที่เกี่ยวกับการทำความสะอาด เช่นน้ำยาล้างจาน น้ำยาปรับผ้านุ่ม ของใช้ส่วนบุคคล สบู่ ยาสีฟัน ยาสูบ และเครื่องดื่มมีแอลกอฮอล์ บุหรี่เบียร์สุรา และค่าโดยสารสาธารณะที่ปรับขึ้นเพียงเล็กน้อย และกลุ่มสินค้าที่ราคาลดลง ได้แก่อันดับแรกคือกลุ่มข้าวแป้งและผลิตภัณฑ์จากแป้ง ลดลง 2.73% โดยเฉพาะราคาข้าวสาร เนื่องจากปริมาณผลผลิตมีจำนวนมาก และการจัดโปรโมชั่นตามห้างสรรพสินค้า กลุ่มที่ 2 คือผลไม้สด ลดลง 2.53% อาทิเงาะ มังคุด ลองกอง ตามปริมาณผลผลิตที่มีค่อนข้างมาก และกลุ่มที่ 3 คือกลุ่มการสื่อสาร ลดลง 0.08% อาทิค่าส่งพัสดุไปรษณีย์ และค่าเครื่องรับโทรศัพท์มือถือเป็นต้น ซึ่งจากสถานการณ์ที่ยังมีความไม่แน่นอนในหลายปัจจัยทั้งในประเทศและต่างประเทศ สนค.จะยังคงคาดการเงินเฟ้อทั้งปีประจำปี 2565 ไว้ในกรอบเดิมที่ 4-5% โดยค่ากลางอยู่ที่ 4.5% และสำหรับเงินเฟ้อของประเทศไทยในช่วง 15-20 ปี เคยสูงสุดที่ระดับ 5.19% เมื่อปี 2550 ถึง 2551 ดัชนีราคาสินค้าที่เพิ่มขึ้นตอนนั้นเกิดขึ้นทั่วโลกจากวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์หรือปัญหาซับไพรม์ในขณะนั้นราคาน้ำมันวิ่งสูงใกล้เคียงปัจจุบันที่ 100-120 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล โดยผลที่ตามมาในขณะนั้น คือต้นทุนสินค้าต่างๆ สินค้าบริโภคอุปโภค ต่างพากันปรับตัวเพิ่มขึ้น ค่าไฟ ค่าน้ำมัน ค่าเชื้อเพลิง ค่าอาหาร และเนื้อสัตว์ต่างๆ ได้แพงสูงลิ่ว โดยสถานการณ์เงินเฟ้อในระดับ 5.19% เมื่อช่วงปี 2551 ได้ส่งผ่านไปเป็นภาระประชาชนอย่างหนักหน่วงมาก เพราะต้นทุนราคาหมวดอาหารปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นถึง 11.56% ต้นทุนราคาหมวดค่าขนส่งเพิ่มขึ้น 10.2% ต้นทุนหมวดที่อยู่อาศัยเพิ่มขึ้น 3.28% โดยเงินเฟ้อกลับมาสูงอีกระลอกหนึ่งในประเทศไทยเกิดขึ้นในช่วงปี 2011 หรือปี 2554 ตอนที่เกิดน้ำท่วมใหญ่ในประเทศไทยทำให้เกิดการช็อกในภาคการผลิตทำให้สินค้าต่างๆนั้นขาดแคลน แต่ครั้งนั้นสูงเพียงเล็กน้อยอยู่ที่ 3.8% และนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเงินเฟ้อของไทยก็ไม่เคยเกินระดับ 2% เลยแม้แต่ครั้งเดียว โดยเมื่อวันที่ 6 กรกฎาคม ปี 2565 คุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง กล่าวถึงกรณีเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้นที่ 7.66% ถือว่าสูงที่สุดในรอบ 13 ปี หากเทียบกับประเทศที่พัฒนาแล้ว ประเทศไทยนั้นก็ยังถือว่าเป็นกลุ่มประเทศที่มีอัตราเงินเฟ้อค่อนข้างต่ำ ซึ่งในเรื่องนี้ทางรัฐบาลมีมาตรการออกมาดูแลเฉพาะกลุ่มทั้งเรื่องราคาสินค้าและพลังงาน ซึ่งนอกจากนี้ยังมีการเตรียมหารือกับกระทรวงพลังงานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการหามาตรการช่วยเหลือเฉพาะกลุ่มอีกด้วยซึ่งในช่วงของวิกฤตที่ผ่านมานั้น มาม่าได้พลิกวิกฤตออกผลิตภัณฑ์ซีรีส์ใหม่โซเดียมต่ำเอาใจคนรักสุขภาพเพิ่มทางเลือกให้กับผู้บริโภคหลังจากต้นทุนพุ่งสูงขึ้น โดยคุณเวทิตโชควัฒนากรรมการผู้จัดการบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดเปิดเผยถึงความคืบหน้าการขอปรับขึ้นราคาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยี่ห้อมาม่าจากซองละ6บาทเป็น7บาทเพื่อสะท้อนต้นทุนที่ปรับตัวสูงขึ้นโดยระบุว่าบริษัทได้ชี้แจงข้อมูลต้นทุนและความจำเป็นในการปรับขึ้นราคากับกระทรวงพาณิชย์ไปหมดแล้วเชื่อว่าขณะนี้ยังอยู่ในกระบวนการพิจารณาโดยหวังว่าจะได้รับการอนุมัติจากกระทรวงพาณิชย์แต่ยังไม่สามารถระบุได้ว่าเมื่อไหร่เนื่องจากต้องรอการพิจารณาของกระทรวงพาณิชย์ก่อนและขณะเดียวกันมาม่าก็ได้เปิดตัวมาม่าซีรีส์ใหม่มาม่า Less Sodium หรือโซเดียมต่ำซึ่งเป็นการปรับลดโซเดียมเพื่อเป็นทางเลือกให้กับผู้บริโภคที่ใส่ใจสุขภาพโดยจำหน่ายในราคาซองละ8บาทซึ่งเป็นการคำนวณราคาจากต้นทุนใหม่ที่เป็นปัจจุบันและได้รับการอนุมัติราคาจากกระทรวงพาณิชย์เรียบร้อยแล้วโดยคาดว่าจะเริ่มวางจำหน่ายในเดือนสิงหาคมนี้และยืนยันว่าไม่ได้เป็นการออกผลิตภัณฑ์เพื่อขึ้นราคาจำหน่ายแต่เป็นการเพิ่มทางเลือกให้กับผู้บริโภคสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะช่องข่าวสารดีๆทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อเพื่อติดตามข่าวสารดีๆจากช่องของเราไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ